นี่ไงตัวเก็บมันได้เทียละหลาย
สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่กับยายหนู กำลังสานหวิงมันบ่ยายนี่
จ้า
กำลังสานหวิงนั่นน่ะ
อืมสานหวิง ภูมิปัญญาชาวบ้าน คือใส่สีนี่บ่ยาย
สานหวิงไงไปสอมย่ำลงป่า
อันนี้หวิงนี่ยังนี่
วิ่งไปตักปลา
อันนี้หวิง
วิ่งค่ะไปตักปลา
หวิงอันใหญ่หรืออันน้อย
อัน
ตักปลาออกจากสะดุ้งไหม
อัน อ๋ออ๋อ ตักปลาออกจากสะดุ้ง
เออถือ ปลากระแย่งก็ได้เอาเวียงน้อยตักเอา
อืม
ขนมมือจับไปยันมันปักมือ
สานบ่ยากเนาะ จักมือสิได้อันหนึ่ง
จังว่า เสียมันแล้วมันนี่มันสิแล้วว่าสานวิ่งหน่อยซื้อ
เอาด้ามให้ พ่อใหญ่เฮ็ดด้าม ไม้ อันไหนพ่อใหญ่ สิเฮ็ดด้ามอิหยังอันด้ามหวิงนะ
หาไม้อยู่ภูพู้นแหล้ว
อืม
มาเฮ็ดขอบมัน
ประมาณมือหนึ่งก็สิแล้วเนาะอันหนึ่ง
จ้า อันวิ่งหน่อยบ่โดนดอก
อืม เป็นหวิงน้อย ภูมิปัญญาชาวบ้านอันนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็สาน ของโอสาน กระตาอีกเนาะ
กระตาอันนี้
กระตาคือผมมาเอาไปเมื่อวานนี่บ่หรือแบบคนละแบบ
บ่คนละแบบ อันนี้ตาเก็บเห็ดอันนี้
อันนี้กระตาเก็บเห็ดอันนั้นกระตาโซ่
มัน
กระคองอันนั้น
ที่ผมเอาไปนั่นเป็น
เป็นกระคอง
เป็น
เป็นคลองก็ได้เป็นกระตาก็ได้
เออเป็นของก็ได้เป็นกระตาก็ได้
อันนี้
แต่ว่าเขาถามอยู่เมื่อวานนี่โอ้ย สารมาเฮ็ดได้เด้อว่าฉันหน่วยละจักบาทละว่าฉันหน่วยละสองร้อยว่าฉันดอก
อืมผู้ใดถามไป
แค่บ้านอัน หนองบัวลำพู
อืม
หน่วยละสองร้อยว่าฉันเออเออเออพะนะ
เขาสิมาเอาไปเอาสามร้อย
อันนี้กระตาเก็บเห็ด
อยู่ขวางถมมัน กระตาน้อยอย่างที่เขาขายสองร้อย
บ้านเฮาเห็ดหลาย อันนี้ก็เห็ด
มันบ่มีผู้เฮ็ดดอกบ้านเฮา
เห็ดหลายเห็ดหลาย
เห็ดหลายเห็ดหลาย
เออเออแม่น
ความหมายเห็ดหลาย
เออ
ฉะนั้น พ่อใหญ่สานนี่ดีแล้ว รองรับ
แม่นรองรับไว้หามีผู้อยากได้
ซุ่มมาเก็บเห็ดมาหาของป่า
หามีผู้อยากได้ก็พอได้เอาไปใช้
ป่าแถวบ้านคือตลาดชุมชนซุปเปอร์มาร์เก็ตของชุมชน
อันนี้มาอย่างอีกบัด
อันนี้เหลา ย่างประณีตเลยเนาะนี่ จักมือจังสิแล้วพ่อใหญ่เนี่ย
น้อยละเมื่อคันได้สานนั่นนะแต่ว่าเรื่องเราตอกเรื่องจักตอกกัน สามมื้อ ก็เลยจังได้สาน นั่นบ่แล้วง่ายปานใด นี่หยังอ่ะ มันได้ดินวัสดุยัง
ยังกะรถทนตัวจังสั
โอ้ ข้างทาง
อืม
ข้างรถ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the